ใช่ค่ะ
อืม
เราจะหยอดใส่วงอย่างเงี้ยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มทำเลย
เริ่ม
ตั้งแต่เริ่มทำก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ มะพร้าวนี่ใช้ของมะพร้าวที่ไหนอะคะพี่
อ่า วิ่งเองจากราชบุรีค่ะ วิ่งไปเอามะพร้าวจากราชบุรีมาทำค่ะ
โอ้วิ่งเองด้วยค่ะคุณผู้ชมไปรับจากสวนเลยนะคะราชบุรี
ใช่ค่ะ
อืม หอมมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะวันนี้ตักแวะมาที่ตลาดคลองถมตาคีค่ะ ก็อำเภอเนี่ยอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะคะไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะแล้วก็ไม่ใกล้นะคะก็เดี๋ยวตักเนี่ยจะแวะ ไปกำแพงเพชรแต่คือแวะมาตลาดนี้ก่อนนะคะก็เดี๋ยววันนี้ตักจะพามาแนะนำร้านขนมบ้าบิ่นนะคะเป็นชิ้นเล็กๆวงกลมวงกลมนะคะเออแบบนี้คือตักตักเพิ่งเคยเห็นนะเคยเห็นปกติจะเคยเห็นแต่แบบ เป็นแผ่นใหญ่ๆเนาะเออไปเดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ อ่า นี่เลยค่ะคุณผู้ชม ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะอันนี้แบบนี้ตักยังไม่เคยเห็นเลย นี่ เป็นสไตล์ที่ร้านเนี่ยจะเป็นแบบชิ้นวงกลมเล็กๆนะคะ
อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวขาว
เป็นข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำใบเตยเออ
ข้าวเหนียวดำแล้วก็ใบเตย เป็นมะพร้าวน้ำหอมทั้งหมดเลย
มะพร้าวน้ำหอมทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทักทายแม่ค้าพ่อค้าก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะเออเห็นหน้าเต็มๆคุณผู้ชม <laughs> นะคะจำหน้าไว้นะคะเวลามาเดินตลาดนี้คือจำหน้าไว้แล้วมาซื้อเอออันนี้เปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงอะคะแม่ค้า
อ่า มาถึงนัดก็น่าจะสักบ่ายสองก็เริ่มทำขนมแล้วค่ะ
บ่ายสองก็เริ่มเริ่มทำขึ้นแล้วอืมอยู่ดึกไหมคะพี่
ใช่ค่ะ สัก หกโมงถึงทุ่มหนึ่งก็เก็บแล้วค่ะ
อ๋อ หืม
หกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งก็เก็บแล้วค่ะ
หมดไวมากแม่ กำลังสตันไปแบบหกโมงก็หมดแอบหมดแล้วคุณผู้ชมเออนะคะก็คือราคาเนี่ยมีอย่างไรบ้างนะคะพี่
มีกล่องละยี่สิบแล้วก็สามสิบค่ะ
ค่ะ ยี่สิบสามสิบยี่สิบกี่ชิ้นคะพี่
ยี่สิบมีเจ็ดชิ้น
เจ็ดชิ้นสามสิบ
สามสิบมีสิบเอ็ดชิ้น
สิบเอ็ดชิ้นเออ
ก็คือแล้วแต่จะเอารวมหรือไม่รวม
ค่ะแล้วแต่จะรวมไม่รวมนะคะ ที่นี่จะมีวันพุธ เอ๊ย
วันอังคารค่ะ
วันอังคาร วันเดียวเลย
วันอังคารวันเดียวค่ะ
อา ค่ะ ร้านจะอยู่ด้านหน้าตลาดเลยนะคุณผู้ชม ซอยแรกอะ ตลาดเขาจะเรียกว่าซอยเต็ง เออนะคะ
<chuckles>
อยู่ซอยเต็งเด้อ หาไม่ยากค่ะ อันนี้ขายมากี่ปีแล้วอะคะพี่?
อืม น่าจะสัก สิบ
ก็ใกล้ๆสิบปีได้นะ
ใกล้ สิบ ปีอะค่ะ
จ้ะ เลือกเลยค่ะลูกค้า
สิบ
เป็นสูตรของใครพี่?
ยี่สิบนะคะ ใส่นี่นะคะ
เป็นของอาครับ อาผู้ชายเขาจะอยู่ที่สมุทรปราการ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
เขาก็ให้มา
ให้หลาน
ให้หลานมาทำขาย
ใช่ค่ะ
อืม
เราจะหยอดใส่วงอย่างเงี้ยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มทำเลย
เริ่ม
ตั้งแต่เริ่มทำก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มีอยู่ช่วงหนึ่งเคยคิดอยากจะไปทำสี่เหลี่ยมเหมือนกันแต่แบบช่วงที่ออเดอร์เยอะๆเนี่ยเราอยากจะทำให้มันได้ปริมาณเยอะขึ้น
ค่ะ
แต่ก็ติดตรงที่ว่าเราอยากจะแบบ
ให้เป็นของเราอะ
ให้มันให้มันเป็นของเราเป็นแบบ
มันเป็นเอกลักษณ์ของร้านนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
แบบเนี้ย นะคะ ไม่เหมือนใคร
ก็เลยก็เลยไม่เปลี่ยนก็เลยทำแบบนี้มาตั้งแต่แรก
อืม อ๋อ แล้วก็จะคล้อง ๆ ออกค่ะ
ใช่ค่ะ
ข้าวเหนียวขาว ข้าวเหนียวดำ ใบเตยค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่อื่นที่ไปขายนี่มีที่ไหนบ้างอะคะพี่?
ถ้าตาคลีก็จะมีอยู่ สอง สองที่ค่ะ มีถนนคนเดิน
วัน
วันเสาร์เว้นเสาร์ค่ะ
เสาร์เว้นเสาร์ เดือนละ
ใช่
สอง ครั้งเหรอคะ?
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ที่คลองถม
ค่ะ
สามสิบบาทค่ะเลือกเลย
แล้วก็วันนี้วันอังคาร
ค่ะ
อันนั้นแกงปลาคู
ค่ะ
แล้วก็
ปลาเหนียวอะค่ะ
จะมีวันอาทิตย์
วัน
วันอาทิตย์จะไป
วันอาทิตย์จะเป็นวัดหนองโพ
หน้าวัดหนองโพ
หน้าวัดหนองโพ ที่นี่ใช่ไหมคะพี่ นครสวรรค์ใช่ไหมคะ?
อยู่อำเภอตาคลีเนี่ยค่ะ
อ๋อ อยู่ตาคลีค่ะ
นี่แกงสับปะรด
เราไม่ใช่คนที่นี่นะคุณผู้ชมเราก็ เออ แบบไม่รู้จักนะคะ
อ๋อ
ไม่รู้จักเลย
อันนี้แวะมาเฉย
อืม
ๆ ใช่ไหมคะ?
สวัสดีค่ะ จ้ะพี่แวะมาเฉยๆ
ไม่เคยแกงไก่สักทีเลยขายมาสามสิบปีแล้วไม่เคยแกงไก่
ค่ะ มะพร้าวนี่ใช้ของมะพร้าวที่ไหนอะคะพี่?
อ่า วิ่งเองจากราชบุรีค่ะ วิ่งไปเอามะพร้าวจากราชบุรีมาทำค่ะ
โอ้ วิ่งเองด้วยค่ะคุณผู้ชม ไปรับจากสวนเลยนะคะราชบุรีค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรา ร เราเคยลองใช้ของมะพร้าวที่นี่แล้ว
ค่ะ
มัน มันหอมสู้เขาไม่ได้ค่ะ
ความหอมจะสู้ไม่ได้
อืม ความหอมสู้ไม่ได้
ความหอมแล้วก็เนื้อด้วยค่ะเนื้อสู้
แล้วเนื้อเราเลือกได้ด้วย
อ๋อ
ไม่ได้
ต้มผัดแกงทอดจ้าสามสิบบาทเลยค่ะ
แล้วตอนนี้เจ้าของสูตรยังขายอยู่ไหมคะพี่
เจ้าของสูตรอ่า
ทาง
ก็
ลูกๆ
ลูกเขาก็ยังทำบ้างไม่ได้ทำบ้างค่ะ
อื ม
ดูเหมือนว่าอันนี้จะอยู่นานที่สุดค่ะยังทำอยู่ใช่ค่ะ
อยู่นานที่สุดแล้วนะคะที่นี่ อ๋อ พ่อค้าแม่ค้าเป็นคนที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคนตาคี
นครสวรรค์
ใช่ค่ะคนนครสวรรค์
ค่ะ ตาคีเนี่ยเขาจะอยู่เขตติดต่อกับลพบุรี
ใช่ค่ะ
ไม่ไกล เพราะว่าหนูมาเนี่ยคือมาจากสระบุรี แล้วหนูก็เลาะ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 ริมคลองมาค่ะ
อ๋อ
มาทางแบบเลี่ยงเมืองนะคุณผู้ชม
วิ่งคันคลอง
<chuckles>
วิ่งคันคลองมาใช่ไหมคะ
ใช่เหรอ
ทางก็จะไม่ค่อยดีหน่อย
จ้ะทางก็คือแบบจะเป็นแบบเออแบบ
แบบ
หลุม <chuckles>
อ่า
ทั้งเส้นค่ะคุณผู้ชม ใครมาตลาดนี้ไม่ถูกนะ ตักทิ้งพิกัดไว้ที่ใต้คลิปนะคะ จิ้มลิงก์มาเลยนะคะ
ไม่ข้าวหลามไปซื้อตรงไหนมานะ ยี่สิบ
เป็นใบเตยค่ะ
ใบเตยเราก็คั้นน้ำเอง
อืม ใบเตยก็คั้นน้ำเองด้วยค่ะคุณผู้ชม
บ้าบิ่นจ้ะน้ำมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ขวดเดียวนะคะ
แล้วก็ที่ร้านมีขนมด้วย
ใส่ถุงนะคะ
อันนั้นทำเองเหรอคะพี่
เอาหลอดไหมคะ
ทำเองครับ
โอ้โฮ หลากหลายนะคุณผู้ชม
ก็ใช้มะพร้าวน้ำหอม
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
จะเป็นชิฟฟ่อนค่ะ
เรามีวัตถุดิบอยู่แล้ว
น้ำ จ้ะ
แล้วก็มีน้ำ
แล้วก็มีน้ำขายค่ะ
ไม่ได้ผสมค่ะน้ำมะพร้าว
ล้วนๆเลยแท้ๆค่ะ
ใช่ค่ะ บ้าบิ่นจ้า
สูตรนี้มันใช่สูตรโบราณแบบสมัยก่อนไหมคะพี่ หนูไม่เคยเห็นแบบเนี้ยค่ะ
ก็โบราณนะคะ
โบราณ
ใช่
เพราะว่าเคย
กลิ่นก็จะเป็นกลิ่นมะพร้าวน้ำหอมไม่ไม่
ไม่ไม่ได้แต่งกลิ่น
จ้ะ อืม
เพราะว่าถ้านั่นบางเจ้าเขาจะใช้กลิ่นเขาจะแต่งกลิ่นด้วยกลิ่นนมแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แต่งกลิ่นแต่ที่นี่ไม่ได้แต่งกลิ่นค่ะ
ใช่ค่ะแต่เราเราจะไม่ได้ใส่
ธรรมชาติค่ะ อันนี้มีรับทรงรับสอนไหมคะพี่
อืมไม่ได้สอนค่ะ
มีไหม โอเคค่ะ
อาก็ให้ไว้แบบไว้ทำ
ไว้ให้ไว้เออ
เขาให้เอาไว้ให้ลูกหลานทำมาค้าขายอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แหมพอไม่ตั้งป้ายก็ลมลมไม่มา
สวัสดีค่ะ
ขนมค่ะ
ยังไงแย่งกันยังไง
ขอบคุณค่ะ
เตานึงนี่ประมาณกี่นาทีอะคะพี่
อืม
สิบไหมไม่ถึงนะหนูว่า
ถึงไหมไม่
อืมน่าจะไม่น่าจะไม่ถึง
ไม่ถึงอะค่ะ
เออไม่ถึงเพราะว่าน้องชิ้นเล็กไม่ได้แบบสุกยาก แล้วหน้าร้อนนะคุณผู้ชม หน้าหนาวคือยังแบบทำแบบชิวๆนะพี่
ใช่ค่ะ
หน้าร้อนคงไม่ต้องสืบพ่อค้าคือแบบโอ้โห
อากาศข้างนอกก็ร้อนเตาก็ร้อน
ค่ะเตาก็ร้อน
อ่ะกับข้าวสามสิบบาทเลยจ้า ไปได้ไงติมซื้อไปกินลูกนึงที่เหลือพี่ สามสิบบาทลูกเลือกเลย ไปไหนอ่ะ
มาค่ะคุณผู้ชม นี่ขนมบ้าบิ่นแบบนี้ตั๊กยังไม่เคยทานเลยนะคะที่ตลาดน้อยคลองถมตาคีค่ะ เออ ลักษณะของน้องเนี่ยจะเป็นชิ้นวงกลมแบบนี้ค่ะเนี่ย อุ้ยน้องมีความเด้งมากเลย ที่ร้านเนี่ยจะมีเป็นใบเตยนะคะแล้วก็ ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวอ่านี่ข้าวเหนียวขาวเป็นแบบนี้อืมน้องนุ่ม นุ่มเลย นะเดี๋ยวเรามาลองกัน ตลาดนี้ร้อนมากเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวว่าตลาดนี้ทุกที่ <laughs> ตอนนี้ มาค่ะ อืม หอมมาก หอมอร่อยนุ่มค่ะ อืม ที่ร้านเขาระดับความหวานเขาจะเป็นแบบหวานพอดีนะคะ อืมอร่อยอร่อยค่ะคุณผู้ชม มะพร้าวเขาเนี่ยอ่อนจริงๆ อืม ข้าวเหนียวดำ อืมเหนียวใบเตยค่ะ อืม อืมใบเตยก็หอม หอมใบเตยมาก อืมตาชอบมะพร้าวที่ร้านนะ มะพร้าวเขาจะมีแบบว่าเป็นมะพร้าวอ่อนอะแล้วคือหอมมากๆเป็นมะพร้าวจากราชบุรีนะคะ อืม อืม อร่อยค่ะ สิบเอ็ดชิ้นนะคะสามสิบบาท นี่ อืมค่ะคุณผู้ชม อร่อยมากอย่าลืมอุดหนุนกันนะคะนี่ร้านเขา ตักกินหลังร้านเลย <laughs> ขายดีด้วยค่ะ ตักว่าแบบนี้หาทานยาก อร่อยด้วย ก็สำหรับใครนะคะที่อยากมาอุดหนุนพี่เขานะร้านขนมบ้าบิ่นก็มาได้เลยนะคะที่ เป็นตลาดคลองถมตาคลี อำเภอตาคลีจังหวัด นครสวรรค์ ใครที่มาไม่ถูกจิ้มลิงก์มาเลยนะคะทั้งบนคลิปแล้วก็ใต้คลิปตรงคอมเมนต์จิ้มมาเลยค่ะคุณผู้ชม ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะตอนต้องขอตัวลาไปก่อนน้อยพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะร้อนมาก